สบายดีพี่น้อง
สบายดีครับ คุณลุงคุณป้า
สบายดีครับ คุณแก้วหน้ามาหา
อืม อันนี้ผู้ชี้มาเขาจ้ะนะ
เจ้าคือบ่กินเลย เว้ย สีเจ้าคือบ่กิน ยังไม่ได้กินข้าวบ่ มาแต่แซ่กกล้อง
มาแตะเล่งงู
โง่จักโต
งู งูสิบสามโต
จักโตก็
สิบสามโต
สิบสามโต โง่ไผแน่
งูย่างงูอ่าวงูค่อย
โง่เจ้าจักโต
งูค่อย
อย่าบังที่กระจอกนะ
งูค่อยสี่โต
โง่เจ้าสี่โต เอาไปขายโตหนึ่ง
ขายไม่เห็นยัง
แล้วไปเลี้ยงหมูกระทะคอย
<laughs>
คอยหิว คอยไม่ได้แดกมานานแสนนาน มีตัวเป็นตะขายอยู่บ่
มันบ่มีมันน้อย
น้อยก็ขายบ่ได้บ่ห้าร้อย
<laughs>
เอาไปขายเดี๋ยวนี้ งัวจะมีตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้
นานเขาถ่ายเอาไปขายเดี๋ยวนี้ ขอหยอกพี่น้องว่าโน่เหมือนกับน้องกล้อง อันนี้ก็ได้แต่หัว อยู่
สบายดีป่ะลุง
โอ้ยข้าแต่กินแต่หยำ พาน้องดาวมาหาน้องกล้องพี่น้อง ผู้บ่าวเสน่ห์แรงนี่มีแต่ไปก็ไปนี่ บ่กินติสมนะ ที่เขากับยังอยู่เพื่อนนะ
บ่ได้กินข้าวเช้า
เห็นยังอยู่
คือบ่กิน
บ่มีแนวกิน
โอ้ย
กบเขียดก็มีนะนี่ใบไม้ใบตอกมันน่ะจับไปพัดกินเลย ผักกบจะตัวหนึ่งหูดใบมังยุ่มใบมังงิ้วไปใส่พัดเลยแหละ ลาดข้าวเหนียวเลยแหละสดบัดนี้
แบบนี้ก็ไม่ไหววะซะ
กินบ่เฮ้ยไอ้เสียจะตัวกินสี ผัดกะเพราใบบักยุ่มเฮ้ยลาดข้าวเหนียวสดบัดนี้
ลาดขี้งัวดำ คันคันคันวันเกิดไผบ่อยากซื้อเค้กมีวิธีเดียว
กับน้องกล้องกินแล้วแล้ว
เอากล่องถ้วยใหญ่เสียบเทียนใส่ขีดไฟใส่เป้า
จัดงานวันเกิดเจ้าของโลดเด้อบักหลาเด้อ บักหลาคำแพงเอาไปเฮ็ดงานวันเกิดเจ้าซา
บ่กินน้ำดอกบ่
<laughs> บ่กินแล้วก็บ่มาร่วมอีก
เอาจานมากับป้าแต่ก็ <laughs> ก็จาน สด
เมื่อก่อนเถอะเอ้ย ลงหนู พี่จะกลับบ้านแล้วไปหากู้ข้าวกู้น้ำแดดออกแล้ว
กู้ไม่ยังเดี๋ยวฝนก็ตกเดี๋ยวเดี๋ยวถามสิริฝนจะตกไหม
ฮะ
ฝนจะตกเมื่อไหร่สิริ
ฮะ บุมาบางไหนพวก รถเฮาจนบ่เป็นรถใหม่
ฝนจะตกเมื่อไหร่สิริ
อ่ะน้องดาวตากล้องให้พี่หน่อย ขึ้น
ฝนจะตกเมื่อไหร่
ไปเดี๋ยวมึง ว่ามาฮับ หักเครื่องกู้เขา ไปทางนู้นนะ อย่าเห็นหูนะเฮ้ย
บ่ได้เห็น
พวกทางเลย
อืม
เมื่อก่อนพี่น้อง ผักก่อนก็ได้นะ
ทางคนงะเลยปะลุง
พี่น้องเอ้ย เมื่อ สิเมื่อซะก่อนพี่น้องเอ้ย เจอยายแปรเผาสาวโพสีพี่น้อง ข้างๆกับเพื่อนเพื่อน บุป่าผ่าดงมาหาเอื้อย พวกรถทางเพื่อน เฮาบ่ได้ออกไปเล่นนะเพิ่นหลายมื้อเนาะเฮาก็เลยอยากออกไปหาเพิ่น อุ้ยว่าซั่น ยายแปรว่าซั่น พ่อบ่เฒ่ามีกับเจ๊อำมาลาพี่น้องเมื่อกี้นี่ส่วนพากันหล่ออยู่แถวดงอ้อยนะ
แล้วสิไปไสเด้เนาะ
ฮะ
แล้วสิไปไส
จักเด้หล่ออยู่กับมันเจ๊อำมาลาอยู่ อุ้ยว่าซั่นแม่เฒ่าแปรพี่น้องเอ้ย ว่าซั่นพี่เอ้ยว่าซั่นพัดจะได้โทรศัพท์ว่าซั่น <laughs> มันเล่นแต่โทรศัพท์ว่าซั่น คนบางคนบ่เคยพ้อโทรศัพท์จักเทื่อเนาะพี่น้องเพิ่นมาพ้อ เดี๋ยวเพิ่นเล่นแป้งเฮิงเพิ่นชินเพิ่นเห็นโลกเห็นโลกภายนอกเพิ่นก็ สิดีของเพิ่นเองดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นยังบ่เคยได้โทรศัพท์สัมผัสหน้าจอจักเทื่อมาได้แล้วเพิ่นก็ดีใจเนาะดีใจแบบบวกกับความบ่ทันเคยเห็นบ่ทันเคยเห็นแล้วก็อยากเบิ่งอยากให้มันเห็นคู่เด้อนางอยากเบิ่งอยากเห็นแล้วบาดนี้เบิ่งบ่ได้ก็ม่วนอยากมาล้มผู้บ่าวขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเพิ่นเนาะว่าย้านสาวโพสีถูกหลอกเฮาก็บอกเพิ่นแล้วเนาะว่าบ่ให้เพิ่นมั่งบ่ได้กับโทรศัพท์เล่นให้เป็นเวลงเวลา
บ่ดอกตอนอยู่บ้านเอ้ยพวกเพิ่นแดด <coughs> บาดมาเพิ่นอันนั้นยาแดดแล้ว
เฮาก็บอกเพิ่นว่าให้เล่นเป็นเวลงเวลาเนาะเวลาเล่นก็จั่งเล่นนางก็ช่วยเวียกแม่นางคือเก่าหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าก็สิแบ่งเวลาอีกส่วนหนึ่งไปเป็นเล่นโทรศัพท์เนาะมันก็เสียเวลาไปหน่อยหนึ่งแต่ก็แม่เพิ่นก็ดีใจนำอยู่ดอกได้โทรศัพท์ก็ดีคือมาโพดมาทางแท้นางไม่ใช่
บ้านไหนฮะ
<coughs> มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องมันยายเงื้องเอิ้นยังวะหลังจากมาแต่เฮือนชาวโพสีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เจิญหาหยัง
เอิ้นให้ไปเอาเท้าอี
ให้เมื่อบ้านบักอี
เจ้าเจ้า
<laughs> เอ๊ะยิ้มอีกได้พี่น้อง <laughs> พี่น้องฮะสิเมื่อบ้านน้องอีตอนค่ำพี่น้องจักสิฮอดจักโมงพี่น้องเอ้ยรอส้มว่าซั่น
รอชมเด้อพี่น้อง
เหรอ
มาคือเท้าอีกับมาคือบ่มาก็จากสิเห็น
เบิ่ง เบิ่งรอยยิ้มแม่ยายเงิงพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยยิ้มยิ้มแบบอยู่ในใน
เมื่อยเมื่อยให้แล้วยิ้มบ่พี่น้อง
<laughs> พี่น้องเอ้ยฮะสิเมื่อบ้านน้องอีพี่น้อง
หายใจมันสิคำมันสิคำ
มามา เออเออไปละไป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 เอิ้นมาบอกใจกับพี่น้องมันสิมืดมาพี่น้องเอ้ยมาก็ได้ยินเลยว่าสิได้ยินข่าวให้เมื่อบ้านน้องอีเฮาก็สิลิ้วเลยพี่น้องกับรถขู่ใจเฮา
คู่ใจได้ขี่นะ
บอกใจอยู่ใช่ปะใจ
เอาแม่พาน่ะ
เอาไปนุ่งซะบ่
โอ้ยคนน่ะดำปื้อ
ฝนตกแห้งมาจากเนาะ
มึงกระใจโค้งแล้วโทรศัพท์น่ะเสือจำคน
เออเออเออมันกันพ้นบ่ ใจ ใส่ใส่เสื้อสีใหญ่ๆเด้อเสื้อสีดงสีดำน่ะก็ได้เบิ่ง สีดำอุบถุมอิ่มทิมแท้นั่นแหละ บ่ต้องใส่งามมันก็เปียกคือเก่าหั่นแหละเนาะพี่น้องมื้อนี้พู คืมผ้าคืมพล
อันนี้ช่วย
เฮ้อลงมา บ่จัก บ่จักแล้วมันค่อยสิเห็น นี่คืออีหยังพี่น้อง
กระทงอ่ะ
เอาให้เฮ็ดหยัง
ไม่ใช่เจ้าจ้า
โชว์ไปยังแกงแตก
จบบไดแต่
ตากคือใช้เครื่องอะตากแล้วแหละสีส้มเนาะคือตากทั้งเฮือนแม่นแต่ว่า
อืม
เออโอเคแบบสิแหละอันอีร้อยน่ะอยู่ตารางเด้อคันเครื่องอะโต๊ะเก็บขึ้นเอื้อยเด้อ อย่าลมมันมาแห้งเด้อคันลมมาแห้งเครื่องอะโต๊ะแล้วเก็บขึ้นเอื้อยแน่ มันแห้งแล้วก็กู้เป็นให้เอื้อยเด้อ
ตามแล้วว่าว่าจะตามทุ่งอ่ะ
ไปก่อนพี่น้อง ป้าเท่ามืดครึ้ม มื้อนี้ฟ้าพ้นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เนาะมาแต่บ้านเจ้าโพซีแล้วก็สิไปต่อพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยกราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง รอส้มพี่น้อง